สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกหก เนาะค่ะ มาค่ะ วันนี้จะพา เอฟ ซี มาสรุปแนวทางฮานอยเนาะของทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ค่ะเนาะเพราะว่า วันนี้มีลาวมีฮานอยเนาะส่วนรัฐบาลไทยแม่เพนได้ลงให้ไปแล้วเมื่อเช้าเนาะหนึ่งคลิปเนาะทั้งสามอาจารย์เลยเนาะเพิ่นว่าหลุดไปแล้วงวดนี้เขาแน่นอนเนาะเด่นมากๆเลยก็คือห้ากับหกเนาะรัฐบาลไทยเนาะของอ่าเอ่ออาจารย์ อ่าหนุ่มกาฬสินธุ์เนาะเพิ่นว่าเนาะ นี่ค่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบสี่ค่ะว่าจะมีงานลอยกระทงค่ะอยู่ที่
ลบได้ไหม
อ่า
เป็นบาตลบได้ไหม
ได้
ดีนั่นแล้วนั่นแล้ว
<laughs>
จุดที่จะชนะนั่นแล้วเต้นบาตลบ
นี่ค่ะผู้ใดจะสั่งของเนาะ ก็สั่งจองมาได้ค่ะ เพราะว่ารัฐอ่าไปรษณีย์ไปรษณีย์มารับอยู่ที่หน้าบ้านทุกๆวันเนาะ ทุกๆเช้าเนาะเที่ยงก็จะออกไปแจกจ่ายส่งแล้วเนาะค่ะเนี่ยค่ะส่งด่วนให้ทุกมือเด้อค่ะบ่ว่าจะเป็นครีมแคลเซียม อ่าเซรั่มกันแดดเนาะเพราะว่าช่วงนี้แม่หรือว่าเจ๊แดงจัดโปรโตลมหนาวเนาะจัดโปรโตลมหนาวครีมหนึ่งชุดหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทเนาะส่วนเซรั่มแปดร้อยบาท กันแดดสามร้อยบาทแล้วก็
แม่มีใครขับรถเก่งๆบ้างเนี่ย จากนั้นไปเอารถผมที่ที่กรุงเทพมาไหม
แล้วก็ แคลเซียมห้าร้อยบาท ยาบำรุงสายตาสี่ร้อยห้าสิบบาท ปลายทางเนาะคะปลายทาง ปลายทางเนาะบ่มีบวกเพิ่มเด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ ปลายทางบ่มีบวกเพิ่มค่ะ ผู้ใดจะสนใจตัวใดทักไลน์มาค่ะ ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอให้ทุกๆมือค่ะ
ผมนี่แหละผมก็ไปด้วย
ได้แล้วมาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ มื้อแลงค่ะ มีงานลอยกระทงอยู่ที่ บ้านบงเหนือเนาะค่ะตำบลบงเหนืออำเภอสว่างแดนดินค่ะ เนาะ ผู้ใดได้อยากมาแวะมาเที่ยวมาเล่นกับมาได้ค่ะเนาะ เอามาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ แนวทาง ฮานอยวันนี้เนาะ เอ่อเมื่อวานนี้ วันที่ยี่สิบสามเนาะนี่ค่ะ ของพี่ประหัตค่ะ ให้มาหนึ่งกับเก้าตัววิ่งตัวรูดก็เข้าที่เก้าเนาะ นี่ค่ะ
ก็คือไปเป็นเพื่อน
ส่วนของ เซียนเชียงใหม่เนาะ ให้มาหนึ่งกับสี่ก็เข้าที่สี่จับคู่เขาที่สี่หาเนาะของพี่ประหัตจับคู่บ่เขามาว่านนี้เนาะเข้าที่สี่ห้าค่ะ นอยปกติเนาะ ของเซียนเชียงใหม่ อ้าวมาแล้วปอเปียะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับว้าวเข้าโรงเรียนครึ่งวันวันนี้ใช่ไหม โอเค นี่ค่ะ ส่วนของปู่สี่ศูนย์แปดกับเก้ามาทั้งสองตัวเนาะนี่ค่ะแปดกับเก้ามาทั้งสองตัว แล้วก็จับคู่เข้าที่สามแปดน้อย วี ไอ พี เนาะค่ะนี่ค่ะ ของปู่สี่ศูนย์เนาะเมื่อวานนี้ ส่วนของเซียนโคราชหนึ่งกับสองตัววิ่งตัวรูดก็มาที่สองแต่ว่าจับคู่บอเข่าเนาะ ส่วนของตาปากน้ำโพฮานอยรวมสามกับหกก็มาที่สามจับคู่บอเข่าค่ะ ตาปากน้ำโพฮานอยแยกเนาะวิ่งลูดมาทั้งสามนอย แต่ว่าจับคู่บ่เข่าเนาะนี่ค่ะ วิ่งลูดมาทั้งสามนอย แต่ว่าจับคู่บ่เข่าค่ะ ของอาจารย์สวัย นี่ค่ะ สามกับสี่มาทั้งสองตัวเนาะแต่ว่า จับคู่เขาแค่แปดสามค่ะแปดสาม วี ไอ พี เนาะ จับคู่เขาแปดสามน้อย วี ไอ พี ค่ะ นี่ค่ะ ส่วนของแม่หลิวแม่หลิวค่ะแม่หลิวสองกับสี่มาทั้งสองตัวจับคู่เขาแค่หาสองน้อย วี ไอ พี เนาะแม่หลิวค่ะฮานอยให้มาสองวันก็เข้าทั้งสองวันเนาะนี่ค่ะ วันนี้ก็ได้มาแล้วเนาะเอาค่ะ มาเบิ่งวันที่ยี่สิบสี่กันได้ครบทุกเซียนทุกอาจารย์เลยค่ะเนาะ นี่ค่ะ ของปู่สี่ศูนย์ก็มาแล้วเนาะ ด่วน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 มาทบทุกเซียนทุกอาจารย์ค่ะ แนวทางค่ะแนวทางอยู่อยู่ข้างบ้านเนาะอยู่ข้างทางอยู่หน้าบ้านก็เลยอาจจะเสียงดังแน่เพราะว่าเสียงรถเนาะ รถไปไปมากๆค่ะ ฮานอยวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนสองห้าหกหกเนาะ ปู่สี่ศูนย์ค่ะให้มาวิ่งลูดเด่นแปดกับเก้าจับคู่ศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดค่ะ แล้วก็ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าปู่เน้นให้ที่ศูนย์แปดแล้วก็สามแปดศูนย์เก้าแล้วก็สามเก้าเนาะ นี่ค่ะ ปู่สี่ศูนย์ให้มาแนวทางฮานอยวันนี้เนาะวันนี้ค่ะ วิ่งลูดแปดกับเก้านะคะ วิ่งลูดแปดกับเก้าจับคู่ศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดค่ะ แล้วก็ศูนย์เก้าอุ้ยล้มแห้งค่ะ จับคู่มาให้เนาะหนึ่งแปดเอ่อศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดแล้วก็ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าเน้นให้ที่ศูนย์แปดแล้วก็สามแปดศูนย์เก้าแล้วก็สามเก้าเด้อค่ะนี่ค่ะ แนวทางเนาะ ฮานอยของปู่สี่ศูนย์ได้แล้วเนาะกลับมาต่อค่ะ มาต่อ แนวทางฮานอยของพี่พหัสค่ะวันนี้ค่ะวันนี้ให้มาวิ่งลูดหนึ่งกับสองเนาะ ฮานอยของพี่พหัสวันนี้วิ่งลูดหนึ่งกับสองตัววิ่งตัวลูดเน้นให้ที่หนึ่งค่ะรองสองเนาะจับคู่หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าค่ะ สองสองสองสามสองสี่แล้วก็สองห้าเนาะเน้นที่หนึ่งสามหนึ่งสี่สองสามแล้วก็สองสี่เนาะ นะคะ แนวทางฮานอยวันนี้ของพี่พหัสวิ่งลูดหนึ่งกับสองเนาะ ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หนึ่งรองสองจับคู่ให้หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าสองสองสองสามสองสี่สองห้าเนาะเน้นให้ที่หนึ่งสามแล้วก็หนึ่งสี่ สองสามแล้วก็สองสี่เนาะ ได้แล้วมาแคปหน้าจอเอาน้ำกันค่ะ แนวทางเนาะ ฮานอยวันนี้ของปู่สี่ศูนย์แล้วก็พี่พหัสค่ะแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ แคปหน้าจอเอาแล้วไม่เป็นจะพา เอฟ ซี ไปต่อเนาะ เพราะว่ายังมีหลายอาจารย์อยู่เนาะ เอาแคปหน้าจอเอาของปู่สี่ศูนย์แล้วก็พี่พหัสเนาะไปต่อค่ะ มาต่อของใครเอ่ยต่อมา ของเซียนเชียงใหม่ค่ะอ้าวไปไหนมา ค่ะแม่ทำงานอยู่ค่ะลูก จ้ะเออตัวไหนตัวไหน ตัวไหนถูกไหมเอาเอาชี้ให้หน่อยเอา เอาชี้หน่อยชี้หน่อย เออฮานอย เลขจะออกตัวไหนชี้ตัวเลขไม่ใช่ชี้ตัวหนังสือ เออสองเออชี้ตัวเลขสองเนาะ สองอะไรล่ะสองอะไรชี้ใหม่ อ้าว สามสี่ สามหนึ่ง สองหนึ่งสองสามโอ้ยหลายโพดพอแล้ว <laughs> มาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวยๆด้วยขอบคุณค่ะสวยๆด้วย
ไปทอดไข่มา
นี่ ไปกินทอดไข่เลย
มาไปทอดไข่ด้วยกันมา
<laughs> ไม่เอาวันนี้เออไม่เอาคุณยูพี่ฝนนี่อะไรแม่ทำงานอยู่ลูกพอแล้วพอแล้วชี้ให้แล้วพอแล้วค่ะ
มามามา ดูสับมามามาไปดูลิงมา ดูลิง
ไปดูซิอาเดือนเอาอาหารให้ปลาหรือยัง สิไปดูซิอาเดือนเอาอาหารให้ปลาหรือยัง เนาะกระเพงแกงส้มค่ะ <laughs> ชี้ไปมั่วเลยค่ะ ของเซียนเชียงใหม่วันนี้ค่ะวิ่งลู่สองกับสามเนาะวิ่งลู่สองกับสามตัววิ่งตัวลูดเน้นให้ที่สองรองสามเนาะ จับคู่ให้สองหนึ่งสองสามสองสี่สองหกสามหนึ่งสามสี่สามหกแล้วก็สามศูนย์เนาะ เน้นที่สองหนึ่งสองสามแล้วก็สามหนึ่งสามสี่ค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้ของเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดสองกับสามตัววิ่งตัวลูดเน้นที่สองรองสามเนาะจับคู่สองหนึ่งสองสามสองสี่สองหก สามหนึ่งสามสี่สามหกแล้วก็สามศูนย์เน้นที่สองหนึ่งสองสามแล้วก็สามหนึ่งแล้วก็สามสี่ค่ะนี่ค่ะ ตามนี้ค่ะ ส่วนของเซียนโคราชเนาะเซียนโคราชฮานอยวันนี้ค่ะฮานอยวันนี้วิ่งลูดหนึ่งกับสี่ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หนึ่งรองสี่เนาะ จับคู่หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดเน้นที่หนึ่งห้าหนึ่งหกสี่ห้าสี่หกเนาะเน้นที่สี่คู่คือเก่าเนาะ แนวทางฮานอยของเซียนโคราช วิ่งลูดหนึ่งกับสี่ค่ะตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หนึ่งรองสี่เนาะ จับคู่หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สี่สี่สี่ห้าสี่หกแล้วก็สี่เจ็ดค่ะ เน้นที่หนึ่งห้าหนึ่งหกสี่ห้าแล้วก็สี่หกค่ะเนี่ยค่ะ แคปหน้าจอเอาน้ำกันค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้ของเซียนเชียงใหม่แล้วก็ เซียนโคราชเนาะ นี่ค่ะเสียงรถดังมากค่ะขอโทษหลายๆเด้อค่ะเนาะ แคปหน้าจอเอาแล้วแม่เพนจะพา เอฟ ซี ไปต่อเนาะ ได้ของพี่ผัดของปูสี่ศูนย์เชียนเชียงใหม่แล้วค่ะ เซียนโคราชแล้วเนาะสี่อาจารย์ไปแล้วค่ะมา มาต่อค่ะ อ้าวของแม่หลิวค่ะแม่หลิววันนี้แม่หลิวเนาะค่ะหลงขอโทษเว้าผิดอีกแล้วเว้าแต่แม่หลิวแม่หลิวเนาะค่ะวันนี้ฮานอยของแม่หลิวให้มา วิ่งลูดบนล่างค่ะเจ็ดกับแปดนะคะวิ่งลูดบนล่างเจ็ดกับแปดจับคู่ให้เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดแปดแล้วก็แปดศูนย์แปดสองแปดห้าเก้าเจ็ดเนาะ แนวทางฮานอยของแม่หลิววันนี้วิ่งลูดเจ็ดกับแปดจับคู่ให้เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปดแปดศูนย์แปดสองแปดห้าเก้าเจ็ดค่ะ เนาะ ของแม่ลิ้วนะคะได้แล้วค่ะ มาต่อของ เอาของอาจารย์สวัยกันดีกว่าเนาะ มันจะเป็นคู่กันเนาะ อ่าค่ะ ของอาจารย์สวัยค่ะวันนี้ค่ะวันนี้ฮานอยให้มาวิ่งลูด บนล่างเนาะบนล่างสูตรสองตัวค่ะได้มาเจ็ดกับหกสูตรตัวเดียวก็ได้มาหนึ่งค่ะ จับตัวประกบก็มีสามสี่ห้าศูนย์เนาะวันนี้มีแค่สี่ตัวเนาะตัวประกบ วันนี้อาจารย์ไสวมักเก้ากับสามแต่ว่าอยู่นี่บ่มีเก้าเนาะเก้ากับสามก็จะจับคู่กับมีเก้าสามเก้าหนึ่งเก้าสี่และสามหนึ่งสามหกสามเจ็ดค่ะ นี่ค่ะ อย่าลืมว่าตัวประกบและตัววิ่งตัวรูดชอบมาด้วยกันค่ะเนาะแนวทางฮานอยของอาจารย์ไสววันนี้ สูตรสองตัวได้มาเจ็ดกับหกสูตรตัวเดียวได้มาหนึ่งตัวประกบก็มีสามสี่ห้าศูนย์เนาะวันนี้อาจารย์ไสวมักสามกับเก้าเนาะค่ะมักสามกับเก้าจับคู่ให้เก้าสามเก้าหนึ่งเก้าสี่สามหนึ่งสามหกสามเจ็ดค่ะ ได้แล้วของอาจารย์ไสวและแม่ลิ้วเนาะมาแคปหน้าจอเอาน้ำกันค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทาง ฮานอยวันนี้ของแม่ลิ้วแล้วก็อาจารย์ไสวเด้อค่ะนี่ค่ะ ตรงกันที่เจ็ดเนาะค่ะตรงกันที่เจ็ดค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเฮงๆปังๆเด้อเนาะ แคปหน้าจอเอาแล้วค่ะของแม่ลิ้วและอาจารย์ไสวเนาะสุดท้ายท้ายสุดก็มาต่อที่ ของ ตาปากน้ำโพเนาะ นี่ค่ะ ได้ครบทุกเซียนทุกอาจารย์เลยวันนี้เนาะ นี่ค่ะ
มักเลขคือกันเนาะเขาก็มักคือกัน
มาต่อของตาปากน้ำโพวันนี้ค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้ ของตาปากน้ำโพค่ะ ให้มานอย พิเศษเนาะนอยแยกนอยพิเศษให้มาเจ็ดกับศูนย์เนาะ นอยพิเศษเจ็ดกับศูนย์จับคู่ให้เจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งศูนย์แปดศูนย์หนึ่งค่ะ ส่วนนอยปกติรูดห้ากับแปดเนาะนอยปกติ รูดห้ากับแปดจับคู่ให้หาเก้าหาสองแปดเก้าแปดสองค่ะ นอย วี ไอ พี รูดห้ากับแปดจับคู่หาศูนย์หาสามแปดศูนย์แปดสามเนาะ ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพวันนี้ นอยพิเศษให้มาเจ็ดกับศูนย์จับคู่เจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์หนึ่งเนาะ นอยปกติรูดห้ากับแปดจับคู่หาเก้าหาสองแปดเก้าแปดสองนอย วี ไอ พี รูดห้ากับแปดจับคู่หาศูนย์หาสามแปดศูนย์แปดสามค่ะ ได้ฮานอยแยกแล้วเนาะไปต่อ ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพกันค่ะฮานอยรวมเนาะฮานอยรวมของตาปากน้ำโพวันนี้วิ่งลูดบนล่างค่ะห้ากับแปดวิ่งลูดบนล่างห้ากับแปดเนาะจับคู่ห้าศูนย์ห้าสามห้าสองห้าแปดแปดศูนย์แปดสองแปดสามแปดเก้าเนาะ แนวทางฮานอยของตาปากน้ำโพเนาะฮานอยรวม วิ่งลูดบนรางวันนี้ให้มาห้ากับแปดจับคู่หาศูนย์หาสามหาสองหาแปด แปดศูนย์แปดสองแปดสามแล้วก็แปดเก้าเนาะ ได้แล้วมาแคปหน้าจอนำกันค่ะฮานอยรวมแล้วก็ฮานอยแยกเนาะของตาปากน้ำโพ แปดไปตรงกันกับของแม่ลิ้วเนาะค่ะแปดไปตรงกันกับของแม่ลิ้วเนาะ นี่ค่ะ ฮานอยแยกและฮานอยรวมของตาปากน้ำโพเนาะเอาสุดท้ายท้ายสุด ครบทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์แล้วเนาะแนวทางฮานอยวันนี้ของเฮาเนาะได้ครบ ครบทุกเซียนแล้วเนาะก็ขอให้ทุกคน เฮงเฮงมันมันรวยๆ ปังๆ เด้อค่ะ เมื่อวานนี้แม่เพนพา เอฟ ซี ไปทำบุญขอพรแล้วเนาะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนปังๆเนาะวันนี้แม่เพนจะไป เดิน งานไปแห่งานอ่า ลอยกระทงเนาะค่ะแห่นางแห่กระทงเนาะค่ะ ตอนแรกก็จะเป็นงานประกวดนางนพมาศเนาะผู้ใดอยู่ใกล้ก็เอายี่สิบ จ้ะ นี่ค่ะเพิ่นน้ำกินกับเบิดพอดีเนาะ นี่ค่ะ ตามนี้เนาะค่ะ แล้วก็อย่าลืมผู้ใดจะสั่งจองเนาะ ครีมหรือว่าเซรั่มอหย่างก็แล้วแต่เนาะสินค้าที่แม่เพ่นโฆษณาเนาะผู้ใดสนใจตัวใดทักไลน์มาได้ค่ะ ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเนาะแล้วผู้ใดอยากจะเข้ากลุ่มฟรีเนาะค่ะ เข้ากลุ่มก็ทักไลน์มาได้เบอร์เดียวกันเลยค่ะ เดี๋ยวแม่เพ่นจะดึงเข้ากลุ่มให้เนาะแนวทางฮานอยลาวพัฒนาทุกๆมื้อเนาะมื้อใดแม่เพ่นบ่ได้ลงทาง YouTube ให้ก็จะเอาลงในกลุ่มให้ค่ะ แล้วก็ฝากคือเก่าค่ะบ้านร้านเก่าเจ้าเดิมของเฮาเนาะค่ะร้านตำไทยตำลาวสั่งได้ทุกเมื่อทุกเวลาไว้ใจได้เชื่อใจได้เนาะ เอาตามนี้ค่ะ เดี๋ยวไป ต่อที่สรุปแนวทางลาวพัฒนากันต่อเนาะเอา คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนเด้อค่ะเนาะ